รับสมัครคนเข้า clan ML My Love จำนวนมากครับน้องๆ ทั้งสาขาหนึ่งแล้วก็สาขาสองกันเลยนะครับ ไปดูที่สาขาหนึ่งกันเลยนะครับผม สาขาหนึ่งเลเวลสี่นะครับ เกียรติยศ เจ็ดแสน กว่านะครับผม ตอนนี้สาขาหนึ่งต้องการอีก สิบเอ็ด ที่นะครับ สิบเอ็ด ตำแหน่งนั่นเองนะฮะ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบเก้า คนนะครับผม แล้วก็ คนที่จะเข้า clan นะฮะ ง่ายๆเลยคือพร้อมเปลี่ยนชื่อนะครับ ไม่เกรียนไม่ดราม่านี่คือสำคัญมากๆนะครับ ไม่เก่งไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวดูน้องคนนี้ที่ขอมาก่อนนะ เป็นยังไงบ้าง อ๋อโอเค แบบนี้ได้นะฮะ คือเล่นประจำอยู่แล้วฮะ เล่นประจำแล้วไม่มี clan อยู่นะฮะ แต่ถ้าเข้ามาคือก็ต้องเปลี่ยนชื่อภายใน สาม วันหรือ เจ็ด วันนะฮะ ถ้าไม่มีบัตรก็ต้องแจ้งก่อนนะฮะ เดี๋ยวขอดูน้องก่อน คิวเดสไม่สำคัญนะครับน้องๆน้องไม่ต้องห่วงนะครับ คิวเดสไม่สำคัญนะฮะ คิวเดสไม่สำคัญขอแค่พร้อมเปลี่ยนชื่อแบบกรณีแบบนี้ถ้าพร้อมเปลี่ยนชื่อลุงรับเข้าเลยนะฮะ เล่นประจำอย่างนี้ลุงรับนะครับผมถ้าไม่เกรียนไม่ดราม่ายิ่งดีเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเขาจะอยู่กับ clan ได้หรือไม่นะฮะอู้เล่นประจำเลยแบบนี้รับนะครับผม แบบนี้รับเลยถ้าน้องมั่นใจว่าไม่เกรียนไม่ดราม่านะครับนิสัยดีนะฮะ ขอเข้ามาครับแล้วลุงก็จะดูนะฮะดูว่าเล่นประจำไหมนะฮะแล้วพร้อมเปลี่ยนชื่อลุงก็จะรับแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวก็ลุงก็จะพิมพ์บอกน้องมันมีน้องเข้ามาประมาณ สามสี่ คนที่ยังไม่เปลี่ยนชื่อนะครับลุงต้องพิมพ์บอกน้องเขาก่อนนะฮะว่าให้เปลี่ยนชื่อภายในสามวันหรือถ้ายังไงก็ ทักมาได้ว่ายังไม่พร้อมที่จะเปลี่ยนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวลุงพาไปดูน้องๆพาน้องๆไปดูทางด้านของสาขาสองกันบ้างนะสาขาหนึ่งตอนนี้สี่สิบแล้วสาขาหนึ่ง สี่สิบแล้วนะฮะเหลือ เหลืออีกสิบที่สาขาหนึ่งนะครับผมกิจกรรมเล่นด้วยกันนะครับทั้งสาขาหนึ่งและก็สาขาสองนะครับผมไม่เกรียนไม่ดราม่าเคารพซึ่งกันและกันนะครับนิสัยดีรับหมดครับผม โอเคสาขาหนึ่งมีประมาณนี้เลยแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น ML ข้างหน้าเป็นตัวใหญ่ด้วยนะครับถ้าไม่มีเอ่อตัวย่อก็ทักมาขอนะครับมีไลน์กลุ่มให้ให้เล่นกันด้วยนะครับอ่าไปดูที่สาขาสองกันต่อเลยครับผม โอเคเข้ามาที่สาขาสองครับผม ML My Love สาขาสองนะครับมีตัวที่รักจ๋าเป็นหัวแคนนะครับผมแล้วก็เลเวลสี่เช่นกันนะครับเกียรติยศ เก้าแสน กว่านะฮะไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าสาขาสองทำมาก่อนนะครับผมพอดีให้น้องไปทำนะฮะแล้วลุงกลับมาทำตอนนี้เป็นสาขาสองโอเคสาขาสองมีผู้เล่นอยู่สามสิบหกคนนะครับผมแล้วก็ ต้องการอีกสิบสี่คนนะครับจะครบห้าสิบนะฮะกิจกรรมก็เล่นกับสาขาหนึ่งได้เลยนะครับเปลี่ยนชื่อเป็น ML เหมือนเหมือนกันครับไม่เกรียนไม่นะมากเหมือนกันเดี๋ยว ทักไป test กับคนนี้ได้เลยนะครับที่ปรึกษาของลุงนะครับพี่นัทนะครับผมพี่นัทคนนี้พี่นัทใจดีมากๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับทักไป test ได้เอา ไอ ดี แล้วก็ทักไป add ไปได้เลยนะครับผม พี่นัทใจดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เป็นที่ปรึกษาเป็นทางด้านของพี่ไผ่นะครับผมก็สามารถ add ไอ ดี ไปขอ test กับพี่ไผ่ได้นะครับ หรือว่าใครไม่สะดวกยังไงก็ทักเฟซ ทักเฟซลุงมาได้หรือว่าคอมเมนต์ได้นะครับผม สาขาสองต้องการอีกเอ่อสิบสี่ที่นะครับสิบสี่ตำแหน่งนั่นเองนะครับเหมือนเหมือนกันครับกิจการเหมือนกันเลยคือไม่เกรียนไม่ดราม่านิสัยดีพร้อมเปลี่ยนชื่อเล่นประจำนะฮะ ประมาณนี้เองไม่ต้องไม่ต้องเอาโหดอะไรไม่จำเป็นนะฮะเกม แคนลุงเป็นแคนแบบเอ่อชิวๆนะฮะ บางครั้งก็ได้บัตรแต่ส่วนมากก็จะได้บัตรกันนะฮะส่วนมากก็จะได้บัตรสร้างห้องกันทุกอาทิตย์นะฮะเพราะว่าเล่นประจำกันเนาะ โอเคนะครับถ้าคนไหนที่สนใจเข้ามาก็ทำตามกติกาแล้วก็เข้ามาอยู่ร่วมกันได้นะครับผมตอนนี้แคนยังว่างอยู่สาขาหนึ่ง สิบตำแหน่งแล้วก็สาขาสอง สิบสี่ตำแหน่งนะครับผมถ้าใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับมาเป็นครอบครัว ML ด้วยกันนะครับผมขอบคุณน้องๆที่กดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ลุงนะครับผมขอบคุณจริงๆครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม